สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับวันนี้ก็เวลา 4:30 น.ครับ วันนี้เราก็เพิ่งจะกลับมาจากตลาดครับ ก็กลับมาจากตลาดเสร็จก็พาแม่มาล้างแผลครับ ล้างแผลที่อนามัยครับท่านผู้ชม แล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็ไปฉีดยาที่ปากช่องนานาครับ ก็ ฉีดวัคซีนครับผมก็เข็มที่3ครับ สูงสุดก็เข็มที่4ครับก็คือเข็มสุดท้ายครับผม วันนี้ก็บรรยากาศก็ลมแรงครับ ลมแรงเย็นมากเลยครับ ก็เมื่อวานเนี่ยโอ้ลมไม่มีแล้วครับผม แต่ว่าอาทิตย์วันนี้ก็เป็นวันหยุดเลยครับผมได้พอดีก็ได้โอกาสก็พาแม่มาล้างแผล มาฉีดยาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้ครับนี่เราก็อยู่อนามัยหนองมะค่า ครับเดี๋ยว รอแม่สักพักครับก็ไปฉีดยาที่ปากช่องนานาครับ วันนี้ก็บรรยากาศนี่ครับผมฝั่งนี้ก็เป็นวัดหนองมะค่าครับลมแรงครับดูต้นโพครับท่านผู้ชม แรงมากครับ วันนี้อากาศดีครับ วันนี้เราก็ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาครับ ขี่โอ้ยกว่าจะมาถึงครับเย็นครับ เย็นเลย แล้วนี่ครับก็มานั่งตากแดด นั่งอยู่ในร่มก็คงจะไม่ไหว รออีกสักพักครับรอแม่ล้างแผลก่อน เดี๋ยวเราชมบรรยากาศ ผมก็ต้องนั่งตากแดดครับ แบบ ถ้าอยู่ในร่มเย็น ดูสังเกตต้นโพครับ ลมแรง ป๊อแป๊บป๊อแป๊บครับก็วันอาทิตย์แล้วแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้ว ไวเหลือเกินครับปีใหม่นี่ก็ไวเหลือเกิน หยุดอยู่บ้านก็ไม่ได้อะไรครับแป๊บเดียวครับมันหยุด5 วัน ก็ เพิ่งทำงานเมื่อวานก็2 วันครับก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์วันหยุด เลยก็ได้พาแม่มาล้างแผล นี่ครับ ผมจะซูมให้ดูครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นวัดหนองมะค่าครับ วัดหนองมะค่า แล้วก็ ฝั่งโน้นก็เซเว่นครับ ครับ รถไปรับผู้ป่วย เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูดอกไม้ครับ นี่ครับสวยไหมครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรครับเนี่ย กำลังงามเลย นี่ครับวัดหนองมะค่าครับ วัดหนองมะค่า ซูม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  นี่ครับ วัดหนองมะค่าครับผม ครับดูต้นครับเดี๋ยวผมจะซูมดู ใบโพครับ ลมอย่างแรงนะครับ นะครับ ลมแรงมาก ครับ ดอกไม้สีสวยครับ อันนี้ก็ดอกสีขาวครับ ดอกสีขาว สวยงามครับผม ไป โอเคครับผม วันนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้เราก็มาอัพคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวผมช่วงเย็นๆครับ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปใหม่ครับผม ขอเพียงจบเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ